เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2556 อาตมาภาพพระธีคทัศน์ศรีมุนีวงศ์ เจ้าคณะจังหวัดพิจิตร ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดหลวงพระอารามหลวง ในนามของคณะสงฆ์จังหวัดพิจิตร ขออำนวยพรให้ชาวจังหวัดพิจิตร จงมีความสุขความเจริญ ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้นำธรรมะ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะ ธรรมะคุ้มครองโลกสองข้อด้วยกัน คือประการที่หนึ่ง หิริ ความละอายแก่ใจ 2 โอตตัปปะ คือความเกรงกลัว ถ้าเรานำธรรมะสองข้อนี้นำไปใช้ในวิถีชีวิตประจำวันของเราแล้ว อาตมาภาพรับรองว่าท่านทั้งหลาย จะมีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิต ดังนั้นในวโรกาสขึ้นปีใหม่นี้อาตมาภาพก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยมีองค์หลวงพ่อเพชร หลวงพ่อเงินพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดพิจิตรเป็นต้น จงดลบันดาลอภิบาลให้สาธุชนทั้งหลาย จงมีความสุขความเจริญ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ ท่านทั้งหลายปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญขอเจริญพร
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2556 กับผมนายจักรินทร์ เปลี่ยนวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพ พลานามัย กำลังกายที่สมบูรณ์ เข้มแข็ง ปราศจากโรคภัย ภยันตราย ทั้งหลายทั้งปวง มีกำลังใจที่เข้มแข็ง พร้อมที่จะพบกับสิ่งใหม่ ที่จะเกิดขึ้น ทั้งด้านการดำเนินชีวิต และหน้าที่การงาน ในทุกด้าน ด้วยศีลสมาธิสติ และปัญญา เพื่อความเจริญก้าวหน้ามั่นคง ในชีวิต และอาชีพการงานตลอดไป
ในวาระดีถีขึ้นปีใหม่ 2556 กับผมนายบุญชัยวงศาพานิช ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพิจิตรขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยกำลังกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง มีกำลังใจที่เข้มแข็งพร้อมที่จะพบกับสิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้น ทั้งด้านการดำเนินชีวิตและหน้าที่การงาน ในทุกด้าน ด้วยศีลสมาธิสติและปัญญาเพื่อความเจริญก้าวหน้า มั่นคงในชีวิตและอาชีพการงานตลอดไป ในโอกาสนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย หลวงพ่อเพชรพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิจิตร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดดลบันดาล ประทานพรให้ท่านและครอบครัว ประสบแก่ความสุขความเจริญ และสมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนาตลอดไป
ในสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ดิฉันนางฉัตรพรราชดุษฎีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านพร้อมครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ สมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ
สวัสดีปีใหม่ให้สุขสันต์สุขชีวันพันเลิศประเสริฐศรีหลวงพ่อเพชรประสาทพรอลุจีสุขฤดีเลิศล้นพ้นทุกภัยหลวงพ่อเงินบันดาลดลล้นสิ่งเลิศสุขประเสริฐเกิดผลดลสมัยทั้งลาภยศปรากฏเด่นเป็นหลักชัยสุขฤทัยสมจิตดังคิดเทินในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ก็ผมพันเอกวิรัตนิสยันรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิจิตรขออำนวยพรอวยพรให้พี่น้องประชาชนทุกท่านจงประสบแต่ความสุขมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงและประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่ปรารถนาตลอดปี 2556 เทอญ
ในวาระดิถีปีใหม่ 2556 ผมนายนพรัตน์ ตั้งติถาวร ปลัดจังหวัดพิจิตร ขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และคุณพระศรีรัตนตรัยได้บันดาลประทานพรให้พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรตลอดจนประชาชนทั่วไปได้พบแต่ความสุขกายสบายใจมีสุขภาพภายในที่แข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญได้ รับแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตและขอให้ทุกท่านประสบกับความโชคดีตลอดปี 2556 นี้
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2556 กระผมนายบุญยเวศ ศรีพวงใจ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดพิจิตร ให้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในจังหวัดพิจิตร โดยมีหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเงินศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดอภิบาลบันดาลดล ให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่าน ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ประสบสุขได้จตุรพิธพรชัยอันมีอายุวรรณะสุขะพละทุกๆคนทุกๆท่านสวัสดีปีใหม่ครับ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ กระผม นายณรงค์ชัย หลีสุขเสริฐ อัยการจังหวัดพิจิตร ขออวยพรให้พี่น้องประชาชนทุกๆท่าน มีความสุขตลอดปี 2556 สวัสดีปีใหม่ให้สุขสันต์ สุขชีวันพันเลิศประเสริฐศรี หลวงพ่อเพชรประสาทพรอันรุจี สุขฤดีเลิศล้นพ้นทุกภัย หลวงพ่อเงินบันดาลดลล้นสิ่งเลิศ สุขประเสริฐเกิดผลดลสมัย ทั้งลาภยศปรากฏเด่นเป็นหลักชัย สุขฤทัยสมจิตดังคิดเทิน
สุขพเลิกเบิกดิถีขึ้นปีใหม่ คิดสิ่งใดให้สมมาตรปรารถนา หวังสิ่งใดให้สมหวังดังอุรา สุขจงมาสถิตมั่นนิรันดร เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2556 กระผม นายชาติชายเจียมศรีพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ขอกราบสวัสดีส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ แด่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิจิตร อีกวาระหนึ่ง ด้วยความจริงใจ และความปรารถนาดีอย่างยิ่ง โดยปกติ พอถึงเทศกาลต่างๆ คนส่วนใหญ่มักจะอวยพรต่อกันว่า ขอให้มีความสุข แต่ในความเป็นจริงแล้ว การมีความสุขด้านเดียวโดยปราศจากความทุกข์นั้น คงจะเป็นเรื่องที่ยากมาก ดังนั้น ผมจึงอยากเปลี่ยนคำอวยพรปีใหม่ในปีนี้เป็น ขอให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิจิตรทุกท่าน มีร่างกาย กำลังกายกำลังใจ และมีหัวใจที่เข้มแข็ง พร้อมที่รับได้ทั้งความทุกข์และความสุข ที่กำลังจะย่างก้าวเข้ามาในชีวิตของทุกท่าน แต่ทั้งนี้ในส่วนของความสุข ผมคิดว่า ไม่มีความสุขใด จะสุขเท่าการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ซึ่งในส่วนนี้ ผมได้พยายามหากิจกรรมเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการมีสุขภาพแข็งแรง และการมีคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับการมีสุขภาพใจและการมีกำลังใจที่เข้มแข็ง ผมจะพยายามหากิจกรรมที่สามารถสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้แก่พี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องเช่นกัน สุดท้าย ผมคงต้องขออำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาทิเช่น หลวงพ่อเพชร หลวงพ่อเงิน ตลอดจนพระสยามเทวาธิราช พร้อมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลพิภพ ที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิจิตร ให้ความเคารพศรัทธา ได้โปรดบลบันดาลประทานพร ให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิจิตรที่รักและเคารพทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง สมบูรณ์ มีจิตใจที่เข้มแข็ง ประสบแต่ความสุขความเจริญ รวยทรัพย์รวยมิตร รวยสติปัญญา ตลอดปีและตลอดไป ด้วยความรักความปรารถนาดี นายชาติชายเจียมศรีพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร